เราไปชมรายการกอล์ฟในรายการวาเลโรเท็กซัสกันบ้างนะครับ ทางด้านเบรนแดนสตีลนั้นยังคงเป็นผู้นำอย่างต่อเนื่องนะครับ ศึกกอล์ฟ พี จี เอ ทัวร์รายการวาเลโรเท็กซัสโอเพ่นที่สนาม ที พี ซี ซานอันโตนิโอ เอ ที แอนด์ ที โอ๊กส์เมืองซานอันโตนิโอมลรัฐเท็กซัสนะครับชิงเงินรางวัลรวม หกจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทเมื่อวานที่ผ่านมา เป็นการแข่งขันรอบที่ สอง และรอบตกค้างด้วยครับ ปรากฏว่าเบรนแดนสตีลนะครับ โปรเจ้าถิ่นโชว์ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องเก็บ หก เบอร์ดี้ แต่ว่าเสียดับเบิลโบกี้สกอร์รวม สิบ อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ยึดตำแหน่งผู้นำร่วมเป็นวันที่ สอง ติดต่อกัน ทิ้งห่างอันดับ สอง ร่วมที่มีด้วยกัน สาม คนคือชาลีฮอฟมัน สกอตต์แรงรี่ สองโปรเพื่อนร่วมชาตินะครับ และสจวตแอปเปิลบี โปรชาวออสเตรเลียถึง สาม สโตรกด้วยกันนะครับ ด้านโปรชาวไทยคือโปรช้างธงชัยใจดีนะครับ ตีเกิน สาม โอเวอร์พาร์ สกอร์รวม สาม โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไม่ผ่านการตัดตัวเข้าไปเล่น สอง วันสุดท้ายเช่นเดียวกับฟิลเมคเกอร์สัน สกอร์รวมนี่ สี่ โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ และจิมมี่วอลเกอร์เจ้าของแชมป์เก่าสกอร์รวมเกิน แปด โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตกรอบไปแบบไม่มีลุ้นนะครับ รวมถึงโปรชาวไทยด้วย ต้องไปลุ้นในรายการอื่นๆแทนนะครับสำหรับเย็นนี้นะครับยังคงต้องติดตามฟุตบอลหลายรายการนะครับทั้งฟุตบอลไทยลีก เอฟ เอ คัพของอังกฤษและพรีเมียร์ลีกของอังกฤษรวมถึงลาลิก้าของสเปนจะเตรียมความพร้อมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับทั้งสองท่านนะครับ